สำหรับโปรแกรมนี้ก็เขียนขึ้นมาเพื่อไว้สำหรับ เอ่อ โรงจอดรถ ก็คือถ้ามีรถเข้ามาจอด ไฟจะขึ้นเป็นสีแดง แต่ถ้าไม่มีรถจอดอยู่ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว โดยใช้ตัวอุปกรณ์มีตัวเซ็นเซอร์ รับ Input Output แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ใช้แค่สองสีก็คือสีเขียวกับสีแดง ไว้สำหรับตอนรถจอดกับไม่มีรถ แล้วก็ใช้ arduino สองห้าหกศูนย์ รุ่น เมกา สองห้าหกศูนย์ ทีนี้เราก็จะมาดูโปรแกรมกันนะคะ ว่าแต่ละบรรทัดมีอะไรบ้าง เอ่อ ตั้งแต่บรรทัดแรกถึงบรรทัดที่สี่ เป็นการประกาศตัวแปรของขาของตัวอุปกรณ์ แอล อี ดี กับเซนเซอร์สอง สองอันนี้นะคะ บรรทัดแรกก็คือ Echo pin หนึ่ง ให้อยู่ที่ขา สิบสาม บรรทัดที่สอง ให้อยู่ที่ขา สิบสอง แล้วก็ แอล อี ดี หนึ่ง ก็คือสีเขียวให้อยู่ที่ขา สิบเอ็ด แอล อี ดี สอง สีแดงให้อยู่ที่ขา สิบ แล้วก็เรากำหนด Serial Begin ให้เป็น เก้าพันหกร้อย กำหนดขาของแต่ละตัวว่าให้เป็น Output หรือ Input ให้ Trig ให้ขา Trig เป็นขา Output ก็คือส่งสัญญาณออก แล้วก็ขา Echo เป็นตัวรับสัญญาณเข้า ก็คือ Input แล้วก็ แอล อี ดี หนึ่ง ให้เป็นสีเขียว แอล อี ดี สอง ให้เป็นสีแดง ต่อไปเข้า void loop ให้ใช้คำสั่ง digital write ที่ void loop เราก็จะเขียนโปรแกรมตามนี้เลย แล้วก็ เราจะเขียนโปรแกรมว่าถ้า distance น้อยกว่า สิบสอง ก็คือถ้าระยะทางน้อยกว่า สิบสอง แอล อี ดี หนึ่ง จะ high ก็คือจะดับ แอล อี ดี หนึ่ง หนึ่ง ก็คือสีเขียว แอล อี ดี สอง ก็คือสีแดง หมายความว่า ถ้าระยะทางจากตัวรับเซ็นเซอร์น้อยกว่า สิบสอง ก็คือไม่มีรถจอดอยู่ แอล อี ดี หนึ่ง ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว หมายความว่าให้รถเข้ามาจอดได้ แต่ถ้าไม่คือ else แอล อี ดี สีเขียว ก็จะดับ แอล อี ดี สีแดงก็จะติด หมายความว่าถ้ามีรถเข้ามาในระยะทางที่น้อยกว่า สิบสอง เซน เอ่อ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะรับว่ามีรถจอดอยู่ ก็จะขึ้นเป็นสีแดง หมายความว่าไม่สามารถมีรถเข้ามาจอดได้แล้ว ที่จอดรถเต็ม แล้วก็ if อีกอันหนึ่งก็คือระยะทาง ที่หนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร หรือระยะทางน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ จะใช้คำสั่ง serial print หมายความว่าให้ print คำว่า out of range ก็คืออยู่นอกเขตที่กำหนด หมายความว่าเราจะกำหนดเขตไว้ที่ ศูนย์ถึงสองร้อย เซนติเมตรเท่านั้น ถ้านอกเหนือจากนี้เราจะไม่นับ แต่ถ้าอยู่ในระยะ สองร้อย สองร้อย เซนติเมตร เราจะให้ปริ้นระยะทางออกมาในหน่วยเซนติเมตร และทำการ delay สี่จุดห้า วินาที การต่อขาต่างๆ ก็จะเป็นดังที่บอกไปแล้วในตอนต้น ต่อตามนี้เลย ต้องต่อตามที่เรากำหนดไว้ในโปรแกรมที่เราเขียนไว้ใน Arduino ต้องต่อให้ถูกขาไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน ทีนี้เราลองมารันโปรแกรมดู กด Verify เพื่อทดสอบโปรแกรมว่าเราเขียนถูกไหม ถ้ารันผ่านแสดงว่าเราเขียนถูกให้กดอัปโหลดได้เลย โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รับส่งสัญญาณรถมาจอด มันก็คือจะขึ้นเป็นสีแดง ก็คือที่จอดรถเต็ม แล้วก็พอรถออก มันก็จะกลายเป็นสีเขียว หมายความว่าที่จอดรถว่าง รถสามารถเข้ามาจอดได้ สมมุติอยู่ในระยะเท่านี้ ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว เพราะว่าไม่มีรถมาจอดอยู่ด้านใต้ แต่ถ้าลองเอานิ้วเข้าไปปิดดู ไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดง เปรียบเสมือนว่ามีรถเข้ามาจอด ลองเอามือออก ไฟก็จะขึ้นเป็นสีเขียว ก็คือไม่มีรถจอด รถสามารถเข้ามาจอดได้นั่นเอง